สวัสดีครับ วันนี้จะมาขอ present สัญญาณกันขโมยของ TEXNO TEXNO นะครับ T E X N O N O นะครับ จะประกอบด้วยกล่อง control และรีโมทสองตัวพร้อมถ่าน แต่เพื่อไม่เสียเวลา ผมได้ติดตั้งเรียบร้อยไปแล้ว โดยไม่ต้องตัดสายไฟ ติดตั้งกับ Honda Cbr ห้าร้อย ปีสองพันยี่สิบใหม่ล่าสุดนะครับ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ ติดตั้งเรียบร้อยแล้วทีนี้มาสาธิตการใช้งานนะครับ อันดับแรกทั่วไป แล้วก็จอดรถเสร็จ เราก็จะล็อกรีโมทมีสองตัวนะครับ สองตัว ตัวนี้เป็นตัว two way ร้องได้สั่นได้ แจ้งเตือนที่รีโมทได้ ตัวนี้กันน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ กันน้ำร้อยเปอร์เซ็นต์หลักการใช้งานสองตัวจะเหมือนกันหมดนะครับ หลักการใช้งานจะเหมือนกันนะครับ ใช้งานจะเหมือนกัน ทีนี้เราจะมาสาธิตวิธีการล็อก ปกติแล้วจอดรถเสร็จทำธุระเสร็จเราก็จะกดล็อก โดยกดปุ่มกุญแจล็อกนะครับ ปุ่มแรก กดปุ๊บไฟเลี้ยวจะกระพริบทั้งสี่ดวงพร้อมไซเรนดังหนึ่งครั้งเพื่อแจ้งให้เจ้าของทราบว่ารถได้รับคำสั่งให้ล็อกรถแล้วอีกทีนะครับ ครับ ถ้ามาปุ๊บเราจะทำธุระเราก็คลายล็อกเหมือนกันครับ กดครั้งหนึ่งปุ่มที่สองแต่ไฟเลี้ยวจะกระพริบสองครั้งพร้อมไซเรนดังสองที อันนี้คือคลายล็อกนะครับ ถ้าสมมติเราจอดรถเสร็จเราล็อก ถ้าใครมาถูกตัวรถนะครับ ไม่ว่าจะข้างหน้าข้างหลัง แต่ตอนนี้กล่องผมยังไม่ได้ผูกให้แน่นนะครับ สุดท้ายเดี๋ยวผมต้องรัดให้มันแน่นกับตัวโครงรถ ฉะนั้นถ้าถูกด้านหน้าด้านหลังไซเรนก็จะดังทันที และจะแจ้งเตือนมาที่ตัวรีโมทนะครับ แจ้งเตือนมาที่ตัวรีโมท เสียงไซเรนจะดังประมาณสี่วิแล้วหยุดนะครับ เราไม่ต้องรีบมาทำมัน มันจะหยุดของมันเอง แต่ถ้าภายในสิบห้าวิมีการขยับครั้งที่สองก็จะร้องเป็นสิบห้าวินาทีนะครับ นะครับ ดูนะครับ ถึงวางไว้ ถ้าถูกรถ ดังสี่วิจะมาแจ้งที่ตัวรีโมทด้วย ดังที่รถด้วยนะครับ ความไฟเลี้ยวกระพริบ แต่ตอนนี้มาแจ้งที่ตัวรีโมท ถ้าหลังจากหยุดแล้ว step แรกแล้ว ถ้ามีการขยับครั้งที่สองมันก็จะวิ่งไป step ที่สองจะร้องเป็นสิบห้าวินาทีด้วยเสียงหลายอย่างนะครับ หลายเสียง ดังมาก อันนี้ step แรกนะครับ เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวน่ามันจะดังไปที่ตัวนี้แหละ พอหลังจากหยุดปุ๊บร้องยาว หลายเสียง ลองยาวนะครับเดี๋ยวตัวกูก็เราก็คลายล็อกซะดับ ทีนี้ถ้าเราไปสถานที่ราชการ หรือสถานที่ที่กลัวว่าเสียงไซเรนจะดังไปหนวกหูคนอื่นเขา เราสามารถล็อกระบบเงียบได้นะครับ โดยการกดปุ่มเม็ดที่หนึ่งเหมือนกันนะครับเม็ดแรก แต่กดค้างนักสองประมาณสองวิ ไม่ต้องกดสองครั้งนะครับ กดครั้งเดียวกดแช่ไว้สองวิประมาณ อ่าไฟเลี้ยว กระพริบเพื่อว่าแจ้งว่ารับคำสั่งแล้ว ไม่ต้องเหมือนยี่ห้ออื่นนะครับกดดังปี๊ดแล้วมากดเม็ดที่สองไหนๆก็จะเงียบแล้วทำไมต้องให้มันดังก่อนจากนั้นเราจะไม่ดัง ตอนคลายล็อกก็ไม่มีเสียงเหมือนกันนะครับ ไฟเลี้ยวกระพริบแจ้งอย่างเดียวว่า รับคำสั่งเรียบร้อย อ่าโอเคตอนนี้เราล็อกนะครับล็อกเงียบกดแช่ไว้ อ่าล็อกเงียบ อ่าระหว่างล็อกเงียบแล้ว ใครมาถูกรถ อ่ะ นี่กล่องทำงานแล้วครับ ไฟเลี้ยวกระพริบ เสียงไม่ดังนะครับเสียงไม่ดังแต่มาแจ้งที่ตัวรีโมทแทนตอนนี้เข้า step สองก็จะร้องยาวหน่อย นะครับ อ่าจะร้องยาวแต่ตัวรถไฟเลี้ยวกระพริบอย่างเดียวนะครับ เพื่อไม่เสียงดังหนวกหูคนอื่นนะครับ ทีนี้ไม่ว่าจะอยู่ในหมวดล็อกดังหรือล็อกเงียบ นะไม่ว่าอยู่ในหมวดล็อกดังหรือล็อกเงียบ ถ้ามีขโมยฝีมือดีสามารถเปิดกุญแจ เหล็กตัวทีหรือกุญแจแท้มาเพื่อหวังขโมยรถ ไม่ว่าจะอยู่ในหมวดล็อกเงียบหรือล็อกดังเปิดกุญแจ มันจะร้องอ่ามันจะร้องทันที มันจะร้องเลยแล้วก็แจ้งมาตัวนี้ จะร้องยาวนะครับ ต้องปิดกัน ถ้าถูกเปิดกุญแจหรือต่อสายตรงมันจะร้องยาว ไม่ว่าอยู่ในหมวดล็อกเงียบหรือล็อกดังนะครับมันจะร้องทันทีนะครับ <coughs> ทีนี้อีกหมวดหนึ่ง ถ้าสมมุติ เราจอดรถแล้วเราลืมล็อก <coughs> ครับเราลืมล็อกนะครับ ระหว่างที่เราลืมล็อกเนี่ยถ้ามีใครมาสามารถเปิดกุญแจเหล็กตัวทีหรืออย่างที่บอกกุญแจก๊อปปี้อะไรก็แล้วแต่ที่สามารถเปิดกุญแจได้ เปิดกุญแจแล้วสตาร์ทรถ สตาร์ทรถนะครับ ระหว่างที่สตาร์ทรถจะขี่ไปถ้าเรามาทันเรารู้ทัน เราสามารถกดและตัดระบบไฟได้โดยการกดใส่กุญแจ รถจะดับทันทีนะครับ พร้อมไซเรนดัง ครับตัดไฟทันทีแล้วก็ดังนี่ คลายล็อกมันจะร้องยาวครับนะไม่ว่าจะกุญแจผีเหล็กตัวที อยู่ในหมวดไหนก็แล้วแต่นะฮะถ้าสมมติว่าถูกเปิดไปขับไปเราสามารถตัดไฟได้ทันทีตัดระบบโดยการกดล็อก ทีนี้ถ้าเกิดเรา อาจจะเป็นคนขี้ลืมหรือรูปรีบๆเนี่ยบางครั้งเราจอดรถเราก็ลืมล็อกจริงๆ เราก็ตั้งระบบล็อกเองอัตโนมัติไว้ซะ กดสายฟ้าค้างไว้ประมาณสองวิ ปีดหนึ่งคือรับคำสั่งฟังก์ชัน auto lock ทำงาน ไม่ว่าเราจะสตาร์ทรถนะเราสตาร์ทรถเสร็จ สตาร์ทรถนะครับ ทำงานธุระขับขี่เสร็จเรียบร้อยจอดรถ ปิดกุญแจเอาออกเดินหนีเลย เราไม่ล็อกเราลืมล็อกตอนนี้เราจะทำสมมุติว่าเราลืมล็อก ระหว่างลืมล็อกนี่เราไปได้เลยภายในสิบห้าวิถ้าเจ้าของรถยังไม่ล็อกตัวรถมันจะล็อกให้เอง ครับมันจะล็อกให้เราเองก็เหมือนกับเราล็อกเสมือนเราล็อกเองเลย ฉะนั้น โอกาสที่จะหายไม่มี จะ จอดรถไว้ล็อกแต่ลืมล็อกก็ตั้งระบบล็อกเองอัตโนมัติ ถ้าเกิด จะไปเติมน้ำมัน จะเอารถไปซ่อม จะเอาเข้าบ้านแต่ไม่อยากให้มัน auto lock ใช้ เราก็สามารถยกเลิกเฉพาะครั้งได้หรือจะยกเลิกเลยก็ได้อ่าอย่างกรณีถ้าเราไปเติมน้ำมันหรือจะล้างรถเราไม่อยากให้มันสิบห้าวิล็อกเพราะมันไม่ทัน เราก็สามารถกดปุ่ม ที่สอง แช่ไว้เสียงไซเรนจะดังสามครั้งสัญญาณมันจะไม่เหมือนกันดังสามครั้ง ครับ ทั้งวันทั้งคืนจะไม่มีระบบล็อกเองอัตโนมัติเพื่อเราสั่งให้มันเฉพาะครั้งนี้ห้ามเราจะเอาไปล้างรถ เราจะไปเติมน้ำมันเราจะเข้าบ้านกลัวแมวหรือหมาโดนมันจะร้องจากนั้นมันจะไม่มีทางล็อก อ่า ไม่มีทางล็อกเสร็จถ้าเราขี่ไปทำธุระเสร็จเราเปิดกุญแจปุ๊บ มันจะ reset มา auto lock ทันที อ่าตอนนี้มันอยู่ทั้งทั้งวันทั้งคืนนะจะไม่มีล็อกจะไม่มีล็อกนะครับจะไม่มีล็อก จนกว่าเราจะมีเปิดกุญแจสตาร์ทเครื่องปุ๊บมันก็จะ reset มาเป็นศูนย์ตั้งไว้ให้เราล็อกเองอีก แต่ทีนี้บางคนก็รำคาญก็เลยยกเลิกฟังก์ชันนี้ซะแต่ว่ามันมีใช้อยู่